การหย่าร้างหากจะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริง แต่ผลกระทบจากการหย่าร้างนี้ย่อมมีผลกระทบต่อครอบครัวที่มีลักษณะบ้านแตก กระทบจิตใจลูกๆ ที่พ่อแม่ต้องแยกจากกัน ทั้งนี้ยังมีผลกระทบสืบเนื่องถึงสภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวและสังคมด้วย ที่น่าคิดก็คือ การหย่าร้างนั้นไม่ใช่จะมีสาเหตุเนื่องจากความไม่ซื่อของฝ่ายชายต่อภรรยาเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีสถิติเพิ่มขึ้นในการฟ้องหย่าของชาย หญิงที่ไม่ซื่อต่อสามีนั้นมีอยู่หลายระดับไม่ว่าในด้านสูงด้วยวุฒิการศึกษาอยู่ในสังคมชั้นสูง หรือในทางตรงกันข้ามกัน ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่แต่งงานแล้ว ยกเว้นผู้นิยมความสัมพันธ์ทางเพศเป็นพิเศษ ย่อมไม่ต้องการเลิกร้างจากสามีอย่างแน่นอน แต่เท่าที่ปรากฏ หญิงที่ขอหย่าสามีจนทำให้ครอบครัวแตกแยกนั้น สาเหตุสำคัญที่สุดก็คือ ฝ่ายชายเป็นผู้ที่ไม่สนใจรักใคร่ภรรยาเหมือนเดิม หรือไม่ก็ฝ่ายชายทำตัวเหินห่าง หรือแยกตัวไปทำมาหากินในถิ่นที่ไกลภรรยา ทั้งบางคนยังมีภรรยาน้อยไว้สำรอง ฉะนั้นจึงทำให้ภรรยาเกิดความหึงหวง โกรธแค้น หรือคิดแก้ลำ เมื่อหญิงเกิดความว้าเหว่มากจนไม่อาจทนได้ จึงต่างคนต่างไป ความว้าเหว่ผสมความโกรธแค้นนี้เอง อาจทำให้ฝ่ายหญิงคิดแก้ลำโดยเริ่มประพฤติผิด อาทิ การหันหลังเข้าหาเหล้า ของเสพติด และหาความสุขทางเพศ โดยไม่คำนึงศีลธรรมอันดี และประสบกับปัญหาเรื่องการคบชู้สู่ชาย ซึ่งเป็นที่ประณามของสังคม ทั้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนี้ หญิงที่จะถูกฝ่ายชายฟ้องหย่าได้ทันทีจากฝ่ายชาย อย่างไรก็ดี ถ้าหากเราคำนึงถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้หญิงบ้างก็จะดี เดิมฝ่ายหญิงก็รักใคร่สามี แต่เมื่อมาถูกสามีทอดทิ้ง ให้ว้าเหว่ทั้งไม่เอาใจใส่ครอบครัวเลย แต่สังคมแทนที่จะประณาม กลับยกย่องชมเชยว่าเป็นชายชาตรี เก่งกล้าแบบขุนแผน ก็หน้าที่ของผู้หญิงเราจะต้องมีความโกรธแค้นเป็นธรรมดา และยิ่งผู้หญิงสมัยนี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ได้รับการศึกษา มีอาชีพ มีเกียรติ ผู้หญิงย่อมมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อย่างไรก็ดี ปัญหาการหย่าร้างเป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับชีวิตคู่ ถ้าคนเราไม่ว่าชายหรือหญิงรู้จักพอและพอใจในสิ่งที่ตัวมี และรู้จักหน้าที่ของตัวดี ไหนเลยจะมีเรื่องผิดศีลธรรมของการครองเรือน และปัญหาครอบครัวเกิดขึ้น ชีวิตคู่กว่าจะมีความสุข แต่เหตุแห่งความไม่พอนั่นเอง จึงเกิดปัญหาการหย่าร้างขึ้น